มาดูครับกล่อง G-GLP นะครับ เสร็จแล้วนะครับ คันนี้ PCX นะครับ จะมีโหมดให้ดูนะครับ มีสติ๊กเกอร์ให้ดูนะฮะบอกไฟสถานะต่างๆนะครับ ส่วนด้านหลังเรามาดูครับ นี่นะครับ มีจูน map จูนหัวฉีด ปรับโหมดนะฮะ ปรับโหมด 1 2 แล้วก็ 4 นะครับ อีกตัวนึงก็เป็น O2 นะครับ เรามาดูกันครับสตาร์ทรถกันเลย สตาร์ทเลยครับผม เดี๋ยวดูหัวฉีดทำงานนะครับ หัวฉีดทำงานแล้ว นะครับ นะฮะเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรฮะก็เบิ้ล นะฮะดูหัวฉีดทำงาน ล่วงเลยจับให้หน่อย เบิ้ลเบิ้ลเลยครับเบิ้ลเลยครับเบิ้ลเลย โอเค นะฮะ โอเคครับ เรามาหันหลังดูนะฮะไอตัวด้านหลังนี้ครับจะมีการปรับโหมดได้นะครับ ดูนะฮะ ตัวนี้นะครับจูน map นะฮะจากน้อยไปหามากตามที่เราต้องการนะครับส่วนตัวนี้นะฮะจูนเรื่องของหัวฉีดยกหัวฉีดเราก็สามารถจูนน้อยไปหามากเหมือนกันส่วนตัวนี้สามารถบอก step เลยว่าเราต้องการต้นกลางปลายนะฮะตัวนี้จะมีอยู่แค่3 step ก็คือ1คือ step ต้น2กับ3คือ step กลาง4คือ step ปลายนะครับเราสามารถเลื่อนความแรงได้ตามต้องการส่วนตัวนี้จูน O2 นะครับ Oxygen Sensor นะครับเสร็จแล้วก็ตามที่เราต้องการเลยครับน้อยไปหามากแล้วแต่ชอบเลยโอเคครับเสร็จแล้วพอเรา สตาร์ทรถเสร็จแล้วเรามาดูฮะเช็คไฟกันดีกว่านะครับตัวหนึ่งนะฮะจะเป็นไฟ power อีกตัวหนึ่งจะเป็น O2 นะฮะส่วนตัวนี้กระพริบนี่ก็คือหัวฉีด1ทำงานส่วนตัวนี้จะเป็นหัวฉีด2แต่ PCX มีแค่หัวฉีดเดียวก็มีแค่ตัวเดียวนะครับโอเค เรียบร้อยครับ